สวัสดีครับ แฟนเพจของทีมข่าวหนังสือพิมพ์โลคอลนิวนะครับแล้วก็แฟนๆรายการของ เพจโลคอลนิวที่ติดตามกันอยู่ทั่วประเทศนะครับฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ทีมงานของเรา ได้ ติดตาม คดีของเด็กหญิง วัย6 ขวบกับ13 ขวบที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับ วันนี้เรามาปักหลักกันอยู่ที่สภ.กาญจนดิษฐ์ นะครับ วันนี้เรามากัน3 คนก็คือหัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอพุนพิน ครับอันนี้หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอกาญจนดิษฐ์ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศในพื้นที่หลังจากที่เราลงพื้นที่ครั้งที่แล้ว ญาติเขา มีความพึงพอใจยังไงบ้าง
ก็ จากการติดตามของศูนย์ข่าวโลคอลนิวอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับหลังจากที่เราได้
ครับ
ลงพื้นที่กันมานะครับ
ครับ ครับ
ไปติดตามผลการดำเนินการนะครับของทาง พนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็
ครับ
ไปดูพื้นที่ ในการเกิดเหตุนะครับ ก็หลังจากวันนั้นแล้วเนี่ยก็ทางของ ผู้เสียหายนะครับ ก็ได้ โทรศัพท์มานะครับ
ครับ
บอกว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ย ได้ เชิญให้ทางของเด็ก ผู้ที่ถูกกระทำ
ผู้เสียหาย
ครับได้มาชี้ตัวผู้ต้องสงสัยที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สภ.กาญจนดิษฐ์แล้ว
ครับ ครับ
สำหรับคดีที่เกิดขึ้นนี้นะครับที่เป็นคดีของเด็กและเยาวชนนะครับ มันเป็นคดีที่ สะเทือนความรู้สึกของผู้ปกครองนะครับเพราะว่า เวลา ทางพ่อแม่นะครับจะไปทำกิจกรรมใดๆเนี่ยในเรื่องของการทำงาน
ก็เป็นความ ที่ทางตำรวจก็ต้องเร่งนะครับทางทีมข่าวเราก็ต้องเกาะติดสถานการณ์อยู่ตอนนี้นะครับ
ต้องเร่งคดีครับ ซึ่งเหมือนเคสที่เกิดขึ้นณ สถานที่นี้นะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเคสที่ผู้ร้าย ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ครับ อืม
ไปบ้านเด็กอายุ5 ปี
ครับ
ไปกระทำเสร็จนะครับมีผู้มาเห็น
ครับ
แล้วก็ได้ออกหนีไป พอขับรถไปบนถนนสาธารณะเนี่ยไปเจอเด็กอีกคนหนึ่ง13
อืม
ปี
ครับ
ก็เข้าไปขู่บังคับ
ครับ
แล้วก็ให้เด็กเนี่ยขึ้นรถแล้วก็พาไปหน้าที่เปลี่ยว
อือฮึ ครับ
นี่เป็นเรื่องราวที่มันไม่น่าเกิดขึ้นในสังคมไทยผมว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะต้องรีบนะครับรีบดำเนินการอย่าปล่อยให้คนร้ายเนี่ยลอยนวลอยู่
ครับ ครับ
มันจะไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นๆอีกนะครับ
ซึ่งเราก็คิดว่าหน่วยงานราชการเนี่ยอย่างเช่นตำรวจนะครับเขาก็คงจะ มีวิธีการขั้นตอนนะครับที่จะเร่งรีบในเรื่องตรงนี้เพราะว่าภัยร้ายตรงนี้เราไม่สามารถที่จะยอมรับกันได้ในเรื่องของสังคมนะครับเหตุนี้เกิดขึ้นที่
ใช่ครับใช่
หมู่ 12 ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับนี่ครับคือพ่อของ ผู้เสียหายนะครับกับคุณแม่นะครับปกติคุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่ที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับแต่ว่าการเดินทางก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งช้านิดหนึ่ง มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจากที่ทางสภ.เมืองสภ.กาญจนดิษฐ์แจ้งไปว่าพบตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ย ท่านมีความรู้สึกยังไงครับ ทางพ่อก่อนทางคุณพ่อ
ก็ดีใจครับ
ฮะว่าจะใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ครับว่าจะใช่ตัวจริงหรือเปล่านะ
นะ ครับ
และทางของร้อยเวรเนี่ย โทรเข้าไปแจ้งเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานโทรเข้าเบอร์แม่ครับ
โทรเข้าเบอร์แม่ใช่ไหม
โทรเข้าเบอร์คุณยาย
ก็
ครับ
แล้ว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่ทีมข่าวของโลคอลนิวลงไปเนี่ย ทางของ พ่อของเด็กเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคดีเนี่ย ได้รับการตอบรับ เร็วหรือช้า
เร็วครับเร็วขึ้น
เร็วขึ้นใช่ไหมครับ และทีนี้เนี่ย ในเรื่องของ วันนี้ที่พนักงานสอบสวนได้เชิญมาเนี่ยทางของพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่าให้เรามา ในเรื่องอะไรครับ
ให้มา พาเด็กมาชี้ตัวดูว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้
แต่ก็ขอให้ทางของเด็กเป็นผู้ชี้แล้วกันนะ
ครับ
ถ้าว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยเพราะว่ามันยังมีเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งอายุ13 ปี
ครับ
เดี๋ยวคนนู้นก็คงจะได้รับการประสานจากพนักงานสอบสวนให้มาชี้ตัวเหมือนกัน
มา
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ ที่บนสภ.นะครับ ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อครับ